สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษและชาวลัคนาเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ เจอกับอาจารย์กานดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงประจำเดือนกรกฎาคมปี 2568 ของชาวราศีเมษ ชาวธาตุไฟที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษโดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยสามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง หรือสิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีไม่ต้องเก็บไปคิดมาก แต่อาจจะนำข้อคิดดีๆคำแนะนำดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ ดวงดีไม่ดีมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีเมษ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาดูดวงโดยภาพรวมก่อน King of Swords 5ถ้วยนะคะ Star 3ถ้วย 6ดาบ Empress นะคะ 9เหรียญ Sun 8เหรียญนะคะ แล้วก็เป็นไพ่พระพิฆเนศ มีไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบนะคะ Hopelessness เป็นเดือนที่อาจจะ มีเรื่องให้ต้องคิดต้องจัดการเยอะแยะอยู่พอสมควรเลยนะคะ อาจจะตึงๆเครียดๆอยู่บ้าง หรือใครที่มีความทุกข์มีความกังวล เจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามนะ ก็ขอให้อดทน แล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะวุ่นวายหน่อยแหละนะในช่วงนี้ แต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆผ่อนคลาย ค่อยๆปลดล็อกนะความทุกข์ต่างๆ ความกังวลใจ มันก็จะค่อยๆปลดล็อกดีขึ้น และนับจากนี้นะก็เตรียมตัวที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะว่าชีวิตของเราทำไมมันแย่จัง มีแต่เรื่องไม่ดีนะ เรื่องนั้นเรื่องนี้ มันอาจจะเป็นเพียงแค่อุปสรรคของชีวิต หรือเป็นจุดเปลี่ยนที่มันจะทำให้ชีวิตของเราดีมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ อาจจะเป็นโชคชะตาที่กำลังจะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดี ไปสู่สิ่งที่มันเหมาะสมกับเราเพิ่มขึ้นนะคะ จงเชื่อในจังหวะชีวิตนะของคนเรา ซึ่งมันมีอยู่ขึ้นจริงๆนะคะ เวลาที่เรารู้สึกหมดหนทาง เราก็อย่าเพิ่งท้อ ไม่มีใครจะดวงขึ้นดวงตกไปตลอดนะ วันนี้แย่ พรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นวันที่ดีสำหรับเราก็ได้นะ ก็ขอให้พยายามให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ แล้วก็ขอให้อดทน จงเชื่อเลยว่าเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ผ่านพ้นไปได้นะ ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านมาได้ตลอดเลยนะคะ อีกสักนิดนึงนะ มันจะเป็นไรไป อาจจะไม่ได้หนักหน่วงเหมือนที่ผ่านมาก็ได้ ก็พยายามคิดบวกเข้าไว้นะ พยายามใช้ทัศนคติที่ดีในการนำทางนะ ในการใช้ชีวิต มันก็จะทำให้เราเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ปล่อยวางได้ แล้วก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขด้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่สตาร์นะปรากฏขึ้น รวมถึง3ถ้วยด้วย มันก็จะมีสิ่งดีๆ มีข่าวดีเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ หลังจากที่มรสุมร้ายนะ พายุร้าย มันได้พัดผ่านไป มันก็จะมี สายรุ้งหรือมีแสงแดดที่ดูสดใสปรากฏขึ้นเสมอนะ ชีวิตหลังความทุกข์หลังอุปสรรคปัญหามันก็จะได้พบเจอสิ่งดีๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการทำงาน ข่าวดีที่คุณรอคอยนะ จาก การลงมือทำจากสิ่งที่คุณกำลังเพียรพยายาม มันกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะนะหรือสิ่งที่ทำมันเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทาง เริ่มที่จะอยู่ตัวกำลังส่ง ผลตอบแทนที่ดีให้กับตัวคุณก็ได้ หรือในเดือนนี้จะมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น อาจจะเดินทางเพื่อไปเคลียร์ปัญหาก็ได้นะคะ ไปเคลียร์ปัญหาที่มันคาราคาซัง หรือคุณอาจจะเป็นคนกลางไปเจรจาต่อรองเรื่องของ ปัญหาหรือเรื่องข้อขัดแย้งอะไรก็ได้ แต่ว่าการที่เราจะไป ออกรับหน้าปัญหาแทนคนอื่น อาจจะต้องเซฟนะความปลอดภัยของตัวเราด้วย อย่าทำอะไรที่มันเกินกำลังเกินความสามารถ เดี๋ยวเราอาจจะเดือดร้อนซะเองก็ได้นะ ช่วยเหลือใครก็อย่าช่วยเหลือเกินไป เดี๋ยวมันอาจจะ ส่งผลเสียกับตัวเราได้นะคะ หรือเป็นการเดินทางที่คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานก็ได้นะ หรือเรื่องของการติดต่อธุรกิจเจรจาต่อรองเรื่องของผลประโยชน์การค้าการขายต่างๆ ก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดีมากๆนะ ยิ่งช่วงนี้วาจาดีนะ วาจาศักดิ์สิทธิ์พูดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ยิ่งถ้าพูดจาดีนะ มันก็จะส่งผลดีกับตัวเรา แต่ในทางกลับกันนะ ถ้าเราพูดจา ใส่ร้ายคนอื่น พูดจาโกหกพูดในสิ่งไม่ดี มันก็จะย้อนกลับมาหาเรานี่แหละนะคะ ดังนั้นนะก็ขอให้คิดไตร่ตรองให้ดี ก่อนที่จะพูดอะไรออกไป คิดถึงใจเขาใจเรานะแต่ถ้าเราเป็นคนที่นะพูดจาดีอยู่แล้ว ก็ยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอาจจะมีเผลอบ้างแหละนะคะ อาจจะปากไวไปนิดนึง แต่แบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้นนะเรื่องของคำพูดนี่ถือว่าสำคัญมากๆ บางทีอาจจะพลิกสถานการณ์ได้นะจากร้ายกลายเป็นดี หรือถ้าจากที่ดีอยู่มันอาจจะร้ายลงก็ได้นะคะนะดังนั้นก็พยายามมีสติให้มากๆ แล้วก็เป็นดวงชะตานะที่จะได้รับความช่วยเหลือได้รับ การอุปถัมภ์ที่ดีมากๆนะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี ที่จะคอยให้โอกาสคอยช่วยเหลือเราด้วย ใครที่ ช่วยเราส่งเสริมเราทำให้เราก้าวหน้าเติบโต เราต้องยิ่งทำความดีนะตอบแทนกลับไปนะคะ เหมือนมีใครให้โอกาสดีๆกับเราอ่ะเราก็ต้องรักษาโอกาสดีๆนั้นไว้นะด้วยการทำเต็มที่สุดความสามารถนะคะ ให้สมกับที่เขาให้โอกาสเรา และเมื่อเราได้รับพลังงานดีๆเข้ามาแล้ว เราก็ส่งต่อโอกาสนั้นให้กับคนอื่น เป็นดวงที่ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้นะการให้ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้ด้วยเงินเสมอไป อาจจะให้ โอกาส ให้กำลังใจหรือให้ความรู้ก็ได้นะอย่างถ้ามีใครสักคนเขากำลังเสียกำลังใจ เราก็ไปพูดให้กำลังใจเขานะคอยสอนคอยแนะนำเขาอาจจะเปิดทางสว่างให้เขาสามารถพบทางออกของชีวิตก็ได้นะคะ ถือว่าสำคัญมากๆนะมีโอกาสที่คุณจะได้ช่วยเหลือคนอื่น หรือได้ทำบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่มันจะเป็นกุศลผลบุญที่จะส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความสำเร็จก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะชาวราศีเมษค่อนข้างขยันเลยนะคะ ขยันทำงานหาเงิน อาจจะมีเป้าหมายชีวิตอะไรเพิ่มขึ้นก็ได้นะบางคนอาจจะเร่งทำงานเก็บเงินนะเพื่อไปเรียนต่อเพื่อซื้อบ้านซื้อรถ ซึ่งมันจะมีเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งตั้งไว้ แล้วคุณก็ขยันนะคะ มุ่งมั่นนะถ้าเรามีเป้าหมายอะไรที่มันชัดเจน มันก็จะทำให้เราเหมือนไปตามแผนนะคะ ที่มันควรจะเป็นนะก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ หรือเป็นช่วงที่คุณอยากจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิต อาจจะกลับมาคิดทบทวนกับตัวเองนะว่าอยากจะสร้างอนาคตที่มั่นคง อาจจะเริ่มเหมือนแบบว่ากลับมารีเซ็ตชีวิตใหม่ วางแผนชีวิตให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้นก็ได้นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณจะเติบโต มากขึ้น หรือกำลังแสวงหาสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่ให้กับตัวคุณด้วยนะคะ ก็โดยภาพรวมนะเป็นราศีที่จะได้หลุดพ้นจากความทุกข์จากปัญหา แล้วก็กำลังจะได้เจอสิ่งดีๆมากมายเข้ามาในชีวิต ก็ขอให้อดทนนะมีความขยันเพียรพยายาม และคุณจะสามารถคว้าความสำเร็จ คว้าชัยชนะมาเป็นของคุณได้นะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของการงานนะกันแบบเจาะลึกกันเลย การทำงานช่วงนี้นะของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรต้องระวังหรือเปล่า Emperor Page of Wands Magician นะคะ 7ถ้วย 7เหรียญ เป็นช่วงที่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะสร้างเงินนะ สร้างความสำเร็จมากๆเลยทีเดียว ใครที่ทำงานที่มันต้องใช้ความคิด ใช้ไอเดีย งานด้านออกแบบนะคะ งานแฟชั่นนะ หรืองานที่อาจจะต้องใช้จินตนาการนะ อย่างเช่นงานด้านการเขียนก็ได้ หรืองานพวกเกี่ยวกับการแสดงนะคะ งานที่ต้องใช้ไอเดียความคิดนะ หรืองานด้านศิลปะต่างๆนะ ก็จะโดดเด่นประสบความสำเร็จ ผลงานของเราจะสร้างชื่อเสียงนะ ได้รับการยอมรับมากขึ้น แล้วก็จะนำพาซึ่งโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วช่วงนี้คุณก็เป็นคนทำงานเก่งนะ คิดเก่งแก้ไขปัญหาได้ดี อาจจะด้วยประสบการณ์ทำงานที่มันมีเพิ่มมากขึ้น มันก็เลยหล่อหลอมทำให้คุณเติบโตขึ้นนะคะ มีวุฒิภาวะในการตัดสินใจนะ มีงานอะไรเข้ามาคุณก็สามารถที่จะจัดระบบการทำงานให้มันลงตัวเพิ่มมากขึ้นนะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ หรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะกำลังบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ได้ อาจจะได้ทำหน้าที่ในงานที่มันยากขึ้น งานที่มันท้าทายนะคะ เหมือนเราได้รับความไว้วางใจมากขึ้นนะ ผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสพร้อมผลักดันนะ พร้อมสนับสนุน ทำให้คุณมีผลงานที่โดดเด่น บางคนอาจจะทำงานอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของใครมากมาย มันก็ถึงคราวที่คุณจะมีผลงานเป็นของตัวคุณเอง ได้มาทำงานอยู่เบื้องหน้านะคะ ได้มีผลงานที่มันจะสร้างชื่อเสียงนะ มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายเลยทีเดียว แล้วก็เป็นดวงชะตาที่โดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศนะ อาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังถึงต่างประเทศเลยก็ได้ ใครที่ทำงานที่แบบว่าต้องโคงานกับต่างชาติต่างภาษานะ งาน ทำงานกับบริษัทข้ามชาติ งานพวกนำเข้าส่งออก Import Export หรือใครที่มีแพลนจะไปทำงานต่างประเทศก็จะได้ไปนะ ได้บินอย่างแน่นอนนะคะ ได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ บางท่านอาจจะบินไปดูงานก็ได้นะ หรือถ้าเป็นเรื่องของการเรียนก็อาจจะไปเรียนช่วงซัมเมอร์ เรียนเป็นคอร์สสั้นๆ หรือเรียนด้านภาษาอะไรเพิ่มเติม เพื่อมาต่อยอดในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเรียนให้ ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่เราจะได้ทำอะไรใหม่ๆที่มันจะได้เป็นการพัฒนาความรู้ความสามารถของเราให้ดีเพิ่มมากขึ้นนะดังนั้นตัวเราก็ต้องผลักดันตัวเองด้วยนะคะในเมื่อมันมีโอกาสทองมาหาเรามากมายนะเราก็ต้องพัฒนาตัวเองทำให้เต็มที่สุดความสามารถอย่าเพิ่งกังวลนะกับสิ่งที่เรายังไม่ได้ลงมือทำบางคนได้งานใหม่มาทำอาจจะเครียดแล้วนะคะยังไม่ได้ลงมือทำเลยก็คิดไปต่างๆนานาบางทีมันอาจจะไม่ได้ยากไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้เราลองปรับเปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดนะคะมันก็จะทำให้เรา ทำผลงานชิ้นนั้นนะให้สำเร็จแล้วก็ มีชื่อเสียงนะตามพลังงานจากไพ่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นนาทีทองของคนขยันด้วยถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับรางวัลนะแห่งความขยันอาจจะได้มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับโอกาสดีๆนะได้ทำงานสำคัญงานโปรเจกต์ใหญ่ที่จะทำให้คุณได้โชว์ความสามารถได้อย่างเต็มที่หรือทำงานที่มันจะสร้างเงินที่มากขึ้นก็ได้อาจจะมีคนชวนไปทำงานด้วยไปทำธุรกิจด้วยก็ได้นะคะได้ทำในสิ่งที่มันจะทำให้มีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้นนะเหมือนเป็นช่วงที่คุณกำลังจะก้าวไปสู่ความสำเร็จหรือก้าวไปสู่ที่ดีขึ้นอีกหนึ่งขั้นนะคะชีวิตคนเราอ่ะมันต้องมีอะไรดีขึ้นอยู่แล้วนะคะถ้าเราไม่อยู่นิ่งพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเราขี้เกียจนะรอคอยโชคชะตารอคอยวาสนาอย่างเดียวนะความสำเร็จมันก็คงจะเกิดขึ้นได้ยากนะคะก็เป็นสิ่งที่ไพ่นะอยากจะสื่อบอกกับชาวราศีเมษ มาดูเรื่องการเงินนะคะ การงานดีแล้วนะดูการเงินบ้าง relaxing judgment นะคะ6เหรียญ10ถ้วย4ไม้เท้าดวงการเงินนะค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะคะมีโอกาสนะหาเงินได้มากขึ้นได้เจอช่องทางในการทำเงินที่จะมีคนหยิบยื่นนะเข้ามาหาเราได้เงินที่รอคอยด้วยนะคะรอคอยเงินนะก็จะได้เงินนะมีข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาให้คุณได้รู้สึกดีมีกำลังใจหรือเป็นเงินของเรานะคะเงินที่มันอาจจะมาจาก ผลตอบแทนนะเงินโบนัสเงินพิเศษหรือเงินค่านายหน้าเงินตกเบิกอะไรก็ตามที่มันเป็นของเรานะมันก็จะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำหรือโอกาสในการสร้างเงินที่มันอาจจะเคยหลุดลอยหายจากเราไปแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะย้อนกลับมาหาเราให้เราได้ลงมือทำด้วยนะคะก็เป็น จังหวะการเงินที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษหรือบางท่านนะช่วงนี้อาจจะใช้เงินไปกับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้นะบางท่านเรียนจบแล้วก็อาจจะไปโรงเรียนคอร์สสั้นๆนะคะคอร์สพิเศษเรียนเสริมนั่นเสริมนี่นะเพื่อเป็นการเอามาต่อยอดในเรื่องของการทำงานให้มีเพิ่มมากขึ้นก็ได้หรืออาจจะเป็นค่าเล่าเรียนของลูกของหลานก็ได้นะคะแต่มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นต้องจ่ายเป็นการต่อยอดในเรื่องของการสร้างอนาคตนะต่อยอดในเรื่องของการศึกษาให้กับบุตรบริวารของเราด้วยนะคะแต่ก็นะอย่าให้ใครหยิบยืมเงินด้วยนะคะนะอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครอย่าไปทำอะไรที่มันใหญ่เกินตัวเกินกำลังความสามารถกำลังทรัพย์ของเราเดี๋ยวมันอาจจะสร้างปัญหาให้สภาพคล่องทางการเงินเนี่ยมีปัญหาได้นะต้องระมัดระวังด้วยนะคะแค่ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนของเรานี่ก็เยอะแล้วนะอย่าใจดีอย่าขี้สงสารจนเกินเหตุเดี๋ยวอาจจะทำให้นะสภาพคล่องทางการเงินของเราติดขัดได้นะต้องระมัดระวังบางท่านอาจจะมีครอบครัวคอย support เรื่องเงินอยู่ก็ได้นะคะเนี่ยมีไพ่10ถ้วยด้วยนะมีติดขัดเรื่องเงินยังไงก็นะไปหาคนในครอบครัวได้นะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ที่เรานับถือที่จะสามารถ support เรื่องของการเงินให้กับตัวเราได้นะคะหรือบางท่านอาจจะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่มาในรูปแบบของ บ้านก็ได้นะบางคนอาจจะวางแผนซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้อหลักทรัพย์ที่มันเป็นของตัวคุณเองนะคะเป็นการที่คุณกำลังจะเริ่มสร้างความมั่นคงสร้างรากฐานชีวิตนะให้มีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นบางท่านอาจจะมีการ เปิดกิจการร้านค้าใหม่ก็ได้นะคะจากที่ทำงานเป็นลูกน้องเขาต้องรับคำสั่งแต่ต่อไปเนี้ยคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจเองแล้วอาจจะไม่ใช่ใหญ่โตอะไรอาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆที่คุณอยากจะทำนะคะอาจจะด้วยใจรักด้วยแหละหรือเป็นความฝันของคุณก็มีโอกาสที่จะเป็นจริงได้บางทีเราอาจจะเริ่มนะคะด้วยเงินลงทุนไม่ต้องเยอะอะไรนะค่อยๆทำค่อยๆเติบโตความสำเร็จมันก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆนะคะเริ่มจากเงินลงทุนไม่กี่บาทนี่แหละนะที่จะทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จในกิจการร้านค้าที่คุณทำอยู่ได้นะคะก็ดวงการเงินนะถือว่าค่อนข้างดีมากเพียงแต่ว่าอาจจะต้อง ใช้จ่ายให้ เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะก็จะเป็นผลดีนะกับชาวราศีเมษนะคะ มาดูเรื่องความรักนะสำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ Queen of Pentacles Devil นะคะ8ถ้วย Temperance 6 ไม้เท้านะคะ ดวงความรักนะช่วงนี้ของคนมีคู่อาจจะต้องระมัดระวังนะเรื่องของอารมณ์นะคะ บางทีอาจจะเผลอแหละนะใช้อารมณ์ร้อนใส่กัน หรือเผลอใช้คำพูดอะไรไม่ดีต่อกันนะอาจจะเครียดนะคะนะเครียดเรื่องงานแล้วก็มาลงกับคนใกล้ตัว อันนี้ไม่ดีนะต้องแยกแยะให้ออกด้วยนะคะ ยังไงก็นะถนอมน้ำใจนะถนอมคำพูดต่อกันให้มากๆ มันก็จะทำให้ความรักสามารถที่จะไปต่อกันได้ยาวๆเลย หรือถ้ามีเหตุให้ต้องทะเลาะกันนะอาจจะกำลังอารมณ์ร้อนด้วยกันทั้งคู่นะยิ่งพูดยิ่งตอบโต้มันยิ่งแย่ อาจจะต้อง แยกกันไปก่อนสักพักหนึ่งนะอาจจะแยกกันอยู่สักพักหนึ่งเพื่อไปนั่งคิดทบทวนนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะกับสิ่งที่ผ่านมาการอยู่นิ่งๆแล้วก็ค่อยๆทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น มันจะทำให้คุณสองคนเนี่ยมีสติมากขึ้นนะคะอาจจะมีการรู้สึกผิดต่อกันแล้วก็มาปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุดนะคะแต่คุณสองคนก็ยังคงต้องมีเยื่อใยต่อกันด้วยนะยังคงที่จะรักกันก็จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้นะแต่ถ้ามันเป็นเหตุที่อาจจะหมดรักกันแล้วอาจจะเป็นปัญหาคาราคาซังที่มันอาจจะถึงจุดแตกหักแล้วก็ได้นะคะแต่ว่าการที่จะ จากกันในครั้งนี้มันก็เป็นการได้จบนะคะเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่นะกับรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะหรือใครที่อาจจะมีปัญหาความรักคาราคาซังมันอาจจะถึงจุดสิ้นสุดนะของความสัมพันธ์แล้วก็ได้แต่มันก็เหมือนได้รู้สึกคลายนะคะความตึงเครียดความทุกข์อะไรต่างๆมันก็จะได้จบลงสักทีเพื่อที่จะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีมากยิ่งขึ้นอย่าคิดว่าการเลิกราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แย่นะคะมันเพียงแต่ว่ามันอาจจะ บุญสัมพันธ์ที่เคยมีต่อกันมันอาจจะจบสิ้นแล้วก็ได้นะแล้วก็เหมือนจะได้เจอคนที่ใช่มากกว่านะคะก็เป็นให้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าคู่ของคุณนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะรักกันดีอาจจะมีแบบกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะก็ยินดีด้วยนะคะแต่ที่กล่าวมาที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเฉพาะบางคู่ก็ได้นะที่เขาอาจจะมีปัญหาคาราคาซังอะไรกันนะคะมันก็ถึงคราวที่จะได้ข้อสรุปทันทีแล้วนะก็พูดตามพลังงานจากไพ่นะคะแต่ถ้าคู่ของคุณรักกันดีนะก็จะมีแต่ความสุขความสดใสดีมากๆเดี๋ยวมาดูคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีเมษ ดวงคนโสด Queen of Wands หนึ่งถ้วยนะคะ Kings of Wands Happy Scholar 9เหรียญนะคะ ดวงคนโสด ก็มีคนเข้ามาคุยเข้ามาจีบนะคะ มีคุยคุยอยู่บ้างแหละนะ ก็ไม่ได้โสดซะทีเดียวนะคะ เพียงแต่ว่าตัวคุณอาจจะยังไม่อยากชัดเจนในตอนนี้นะ ตัวเขาอาจจะชัดเจนแต่คุณก็ยังรักอิสระนะ ยังไม่อยากถูกผูกมัดนะคะ ยังสนุกนะกับการทำงานกับการหาเงิน หรืออยากจะดูดูกันไปก่อนก็ได้นะ หรือมีสิ่งที่คุณอยากจะทำให้มันสำเร็จก่อน อาจจะยังไม่ชัดเจนกับเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้นะ หรือบางท่านอาจจะกำลังมีเป้าหมายในเรื่องของการหาเงินในเรื่องของการสร้างอนาคตที่ดีก็ได้นะคะ ก็ไม่ผิดนะ บางคนขอสร้างอนาคตที่ดีก่อนนะคะ เรื่องของความรักก็เอาไว้ทีหลังก็ได้นะ เอาแบบจริงจังนะ เรื่องของเงินเรื่องของงานก่อนนะ ไม่มีงานไม่มีเงินนี่แย่เลยนะคะ ไม่มีรักนี่ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าไม่มีเงินสมัยนี้นี่อยู่กันยากเลยนะ ก็ขอมุ่งมั่นนะกับเรื่องของการทำงาน เรื่องของการหาเงินก่อนนะ เรื่องของความรักเชื่อเลยว่าถ้าคุณ สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะ ประสบความสำเร็จ มันก็จะได้เจอรักที่ดีนะ เจอคนดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของเราได้นะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายนะเรื่องของสุขภาพสำหรับชาวราศีเมษนะคะ สุขภาพ 9 ไม้เท้า Ace of Pentacles แล้วก็4เหรียญนะคะ สุขภาพร่างกายนะก็อาจจะด้วยทำงานหนักพักผ่อนน้อยทำให้ไม่สบายได้ง่ายๆ ยังไงก็ฟังสัญญาณร่างกายของเราด้วย ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะคะ พักผ่อนบ้างนะทำไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะ เราก็พักผ่อนก่อนนะ ให้จิตใจมันมีความสุข ให้จิตใจมันแข็งแรงนะ ร่างกายแข็งแรงก่อน พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วค่อยมาทำใหม่ก็ได้นะ ก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเรา เพราะว่ายังคงต้องใช้ร่างกายในการทำงานหาเงินต่อไป ถ้าร่างกายมันมีปัญหานะ มันก็มีผลกับในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการหาเงินด้วยนะคะ แล้วก็ระวัง เรื่องของความเครียด เรื่องของการความกังวลอะไรต่างๆ คือสุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรง แต่ถ้าสุขภาพจิตมันไม่ดี มันก็พลอยทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงได้นะ บางทีการที่เราแบกรับปัญหาแบกรับความทุกข์ไว้มากเกินไป มันจะไม่เป็นผลดีกับตัวเรานะคะ อะไรที่มันปล่อยวางได้นะ อะไรที่มันวางได้ก็วางดีกว่านะคะนะ มันจะทำให้แบบจิตใจเราเบาบางลงนะ พอใจเบาร่างกายมันก็ดู แข็งแรงนะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะคือเราต้องอยู่ด้วยการมีความสุขไม่ได้อยู่แบบมีความทุกข์นะคะนะทุกวันนี้มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างมีอุปสรรคให้เราต้องเผชิญนะเครียดไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะเราก็ต้องน้อมรับกับสิ่งนั้นให้ได้มันก็จะทำให้เรามีสติแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นยังไงก็รักตัวเองให้มากๆนะดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้ดีด้วยนะคะและนี่ก็คือ ดวงของชาวราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคมปี 2568 ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาpayakorn ก็สามารถ กดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ